น้องบีครับ จะหลับกลางอากาศอีกแล้วเหรอ ก็วันนี้ประชุมทั้งวันเลยพี่ไซ ตาจะปิดแล้วเนี่ย งั้นไปอาบน้ำนอนดีกว่าครับ เดี๋ยวพี่ปิดไฟให้ ขออีก 5 นาทีนะพี่ไซ ขยับไม่ไหว ไม่ได้ครับ เดี๋ยวหลับยาว ลุกเร็ว คนเก่ง
โอเค เค ตื่นแล้วแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้ว พร้อมนอน
ดีมากครับ งั้นราตรีสวัสดิ์นะ พี่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวสิพี่ไซ คือบี บีตาสว่างแล้วอะ
พี่ไซ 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 อย่าเพิ่งหลับสิ มาคุยกันก่อน
เมื่อกี้ใครบ่นง่วงครับ แสบจริงๆ เลย แฟนใครเนี่ย